มีเงินหลักพันจะลงทุนอะไรดี วันนี้ Watana Wat มีกองทุนดีๆมานำเสนอนะครับ ก็เป็นกองทุน เอส ซี บี Easy Investor นะครับ เดี๋ยวมาดูผลประกอบการกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ ก็กองทุนนี้นะครับผมได้ลงทุนครั้งแรกนะครับในเดือนมีนานะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ ก็เงินลงทุนครั้งแรกนะครับ อยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ ก็เป็นการลงทุนที่ถูกจังหวะจริงๆนะครับ ก็ลงทุนไปได้สักพักนะครับ ก็โดนโควิดนะครับ โควิดระบาดนะครับ ก็ตกลงไปที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงินลงทุนก็หายวูบไปเลยนะครับ ก็ยังดีนะครับ ก็ถึงราคาตกนะครับ เราก็ยังสามารถเก็บหน่วยลงทุนได้ ได้ ได้เพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ลงทุนมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นการหักนะครับ เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็พอมาถึงเดือนกุมภานะครับ วันที่ สิบห้า ก็กองทุนนะครับทำกำไรได้สูงสุดนะครับ ก็อยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นผลการลงทุนล่าสุดนะครับ ก็วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลานะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็กองทุนนะครับ ก็ลงทุนไปได้ผลกำไรนะครับ อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ก็มูลค่าพอร์ตของเรานะครับ ก็อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นะครับ ประมาณ สองหมื่นสี่พัน นะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นพอร์ตการลงทุนนะครับ ที่ robot เขาเลือกไว้นะครับ ก็จะมีตราสารทุนนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็พอร์ตปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบสามจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีตราสารหนี้นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็พอร์ตปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเก้าหก นะครับ แล้วก็เงินสดนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ส่วนรายละเอียดของพอร์ตนะครับ ก็จะมีตราสารทุนนะครับ อยู่ที่ สาม ตัวนะครับ ก็เป็นกองทุนต่างประเทศทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ และก็มีกองทุนตราสารหนี้ไทยนะครับ อ่าตราสารหนี้ไทยก็บวกไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็กองทุนก็มีทั้งบวกแล้วก็มีทั้งลบนะครับ ก็ ในกองทุน ไชน่านะครับ ก็ ตอนนี้ติดลบอยู่นะครับ อ่าตอนนี้กองทุนก็ จะสำรองพอร์ตนะครับ เงินสด ไว้อยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ก็เตรียมไว้ซื้อ ทำการ rebalance พอร์ตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ จะ re ประมาณต้นเดือนนะครับ อ่าตัวนี้นะครับก็ในการหักเงินของกองทุนนะครับ ก็จะหัก เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ของผมก็ให้ คำสั่งนะครับ ออกคำสั่งเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็กองทุนก็จะเอาไป บริหารนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะซื้อเข้านะครับ วันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็จะซื้อเข้า อ่า เอส ซี บี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับ ก็ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม บาทนะครับ แล้วก็กองทุน อ่า United Global นะครับ อยู่ที่ สามร้อย แล้วก็ตราสารหนี้ไทยนะครับ ก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ อ่าแล้วก็มี กองทุนของจีนนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะครับ อ่าแล้วก็จะมีวันที่สองนะครับ ก็มีของกองทุน ต่างประเทศเหมือนกันนะครับ แล้วก็วันที่แปดนะครับ วันที่แปดก็จะเป็น เอ่อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ซื้อหนักเลยครับ สี่พัน กว่า แล้วก็ของ ของเอ่อของจีนอีกนะครับ ก็อยู่ที่ เจ็ดร้อย นะครับ ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ก็สรุปมูลค่าพอร์ตนะครับ ก็ของผมมีอยู่ตอนนี้นะครับ ก็มีอยู่ สองหมื่นสี่พัน นะครับ ก็ ผลกำไรนะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะหักทุกเดือนนะครับ เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ในวันที่หนึ่งนะครับ ของทุกๆเดือนนะครับ ในรอบถัดไปนะครับ ก็จะเป็น วันที่ หนึ่ง เดือนธันวานะครับ ก็ เดี๋ยวยังไงจะเอา มารีวิวให้ดูอีกนะครับ สำหรับการลงทุนนะครับทุกอย่างนะครับมีความเสี่ยงนะครับก็ฉะนั้นก็โปรดศึกษาหาความรู้ก่อนการลงทุนทุกครั้งนะครับ ก็ด้วยความปรารถนาดีจาก Watana Wat นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ Watana Wat ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ